สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ ช่วงเช้าก็มาพบกับพ่อพราหมณ์เช่นเคยในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับ ก็เนื่องด้วยว่าที่พ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับโดยร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันนะฮะเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนะฮะซึ่งจะนำไปถวาย แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฮะพระเอ่อแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะฮะพร้อมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงนะฮะในงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้านะครับผมพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องนะฮะของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ วัดท่าซุงฮะเป็นหลักนะครับกับพระเดชพระคุณหลวงพระครู ดรวิรการจนธรรมนะฮะวัตถุมงคลของวัดท่าขนุนนะฮะเป็นหลักก็คือสองวัดนี้นะครับ ได้นำมาให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายผู้ที่มีความศรัทธาในเรื่องราวของคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพเรื่องราวอานุภาพของพระเครื่องวัตถุมงคลนะฮะโดยเฉพาะ ที่สายวัดท่าซุงของเรานะครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถาม แอดไลน์นะฮะมาได้นะร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ราคาเป็นราคาบุญครับผมราคาไม่ไม่ได้สูงนะฮะเพราะพราหมณ์บวกไปนิดนึงนะฮะบวกไปเพื่อที่จะ หาทุนในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะนำมาก็มี สองเนื้อสองสองรุ่นหลักๆนะครับผมก็เพราะว่า วัดเกือบหมดแล้วแล้วพ่อพราหมณ์ก็เลยต้องพยายามที่แบบ <laughs> พยายามที่จะหาปัจจัยมาแบบ สุดกำลังเลยนะฮะสุดกำลังเพื่อที่จะได้มาบูชาพระท่านไว้ก่อนที่พระท่านจะหมดจากวัดนะครับเพราะว่า พระบางรุ่นบางคือคือจริงๆแล้วพระทุกรุ่นถ้าหมดจากวัดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะอย่างเงี้ย หมดแล้วหมดเลยนะฮะอย่างเงี้ยอย่างพระบางรุ่นเช่นพระคำเข้าพระหางหมากเนี่ยถ้าหมดแล้วก็หมดเลยแล้วก็ไม่มีการสร้างอีกนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะอย่างพระรุ่นนี้ก็เหมือนกันหมดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะเพราะว่าคงไปย้อนกลับไปสร้างให้เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะฮะเพราะว่าการสร้างแต่ละครั้งเนี่ยท่านสั่งให้ทำลายบล็อกทำลายพิมพ์ไปหมดแล้วนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อย่างสมเด็จ พ่อที่จะนำมาให้ชมวันนี้ก็เป็นพระรุ่นพิเศษนะที่พ่อพราหมณ์เองก็ให้ความเคารพรักอย่างสุดหัวใจเหมือนกันนะฮะจริงๆพ่อพราหมณ์รักเคารพสุดหัวใจหมด <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนละเคารพจริงรักเคารพสุดหัวใจจริงๆครับเพราะว่าเป็นพระเครื่องที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชบรมยาน พุทธาภิเษกเองทั้งพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยานุงพัทยาโนท่านพุทธาภิเษกเองนะทั้งพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลาการจนธรรมท่านพุทธาภิเษกเองนะฮะดังนั้นพ่อพราหมณ์เนี่ยเคารพคุณพระพุทธรัตนะคุณพระธรรมรัตนะคุณพระสังฆรัตนะนะฮะแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นพระสังฆรัตนะนะฮะดังนั้น เคารพรักสุดหัวใจนะฮะ <laughs> รุ่นนี้นะฮะนี่อยากให้ชมนะฮะ รุ่นนี้ชื่อว่าพระจักรพรรดิยอดธงนะฮะ พระจักรพรรดิยอดธงเนี่ยเป็นพระที่พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนนะฮะเจ้าอาวาสวัดท่าซุงองค์ก่อนนะฮะ ท่านได้ให้จัดสร้างขึ้นมานะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับสร้างจำนวนไม่มากครับแล้วก็ขณะนี้ก็ทางวัดก็เหลือน้อยแล้วนะฮะท่านสร้างเอามาไว้ให้กับรุ่นเราโดยเฉพาะนะฮะในวันพุทธาภิเษก วันนั้นเนี่ย ก็มีพุทธาภิเษกพระเครื่องในหลายๆรุ่น ด้วยกันนะฮะก็คือจะมีสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นห้านะฮะแล้วก็จะมีพระจักรพรรดิยอดธงนะฮะแล้วก็จะมี เหรียญหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะฮะแต่พระที่โดดเด่นที่สุดในวันนั้นที่เป็นพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถวัดท่าซุงก็คือ เหรียญพระจักรพรรดิยอดธง นะฮะวันนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนท่านก็เลย ได้เล่านะฮะให้แก่ญาติโยมพุทธบริษัทเพื่อเจริญศรัทธาฟังเล็กๆน้อยๆว่าพระที่ทำในวันนี้เป็นพระที่ทำมาอย่างดีที่สุด นะฮะ สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อ องค์มหาบารมีมหาจักรพรรดิต่างก็ทรงเครื่องจักรพรรดิมาทั้งหมด ทรงเครื่องพระนิพพานทรงเครื่องจักรพรรดิมาทั้งหมดทุกๆพระองค์ ไม่มีพระองค์ใดทรงเครื่องปกติมาในแบบตอนสมัยที่เป็นมนุษย์เลย นะพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าพรหมยานมาพุทธาภิเษกให้องค์สุดท้ายก็ทรงเครื่องจักรพรรดิทรงเครื่องพระนิพพานเต็มเครื่องนะฮะเต็มสูบดังนั้นบารมีของพระองค์นี้จึงชื่อว่าเป็นบารมีพระจักรพรรดิยอดธง บารมีพระจักรพรรดิพระมหาจักรพรรดิ นามก็เลยมีนามว่า พระ สมเด็จพระจักรพรรดิยอดธงนั่นเองนะฮะ พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนท่านบอกว่า พระที่สุดยอดของสุดยอดบารมีสูงสุดคือพระจักรพรรดิ แต่ที่สุดของที่สุดคือพระจักรพรรดิท่านนั่งบนยอดธงนะฮะมีการต่อโค้ด นะฮะแล้วก็ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพระพุทธเจ้านะเป็นรูปลักษณ์ของสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเครื่องจักรพรรดินะฮะทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับผม นะด้าน ธงก็มีการตอกโค้ดนะครับผมตอกโค้ดนะฮะ ตอกโค้ดอ่าเฉพาะนะฮะแล้วก็สร้างไม่ไม่เยอะฮะแล้วก็ใกล้จะหมดจากวัดแล้วด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีมหิทธานุภาพพิเศษก็คือ บารมีจักรพรรดิ เรียกเงินเรียกทองเรียกลาภเรียกทรัพย์จักรพรรดินะฮะมาได้นะฮะดังนั้นอธิษฐานสิ่งใดถ้าไม่เกินกฎวิสัยไม่เกินกฎแห่งกรรมถ้าเรามีความศรัทธาท่านจริง อธิษฐานได้สมหวังสมปรารถนานะฮะในทุกๆอย่างนะฮะสมเด็จพ่อพระจักรพรรดิยอดธงฮะ นี่นะครับสนใจก็เหมือนเดิมครับผมแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะเดี๋ยวพ่อพราหมณ์ขออนุญาตยกขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นก่อนนิดนึงเพราะว่าขออนุญาตครับพ่อ พ่อจ๋าขออนุญาตครับ โอเค ต้องแกะ <laughs> นะฮะอีกอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นเหรียญที่ สร้าง จำนวนการสร้างก็จริงๆถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าสำหรับวัดท่าซุงนะฮะ แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะแล้วก็ ทางวัดท่านจำกัดในการ เช่าบูชาด้วยนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์เนี่ย เช่าบูชามาเพื่อเพื่อการบุญการกุศลนะฮะ หมายถึงว่าหาทุนหาอะไรในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงแล้วก็ทำบุญทำกุศลในพระพุทธศาสนา ทุกๆวันนะฮะที่ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันนะฮะทุกๆวันนะครับ จึงมีนามว่า นะฮะท่านก็เลยอนุญาตให้นะฮะเป็นกรณีพิเศษนะครับผมก็คือ นี่นะฮะ สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมี รวมผงสังฆาติพระสุปฏิปันโนสามสิบรูปนะฮะ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้สั่ง ท่านพันเอกอนบกวัฒนาให้ไปขอสังฆติของพระสุปฏิปันโนที่พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อท่านได้พาลูกหลานไป กราบไหว้สักการะบูชาในหนังสือ ตามล่าพระอาจารย์เห็นไหมฮะ พระโยคาวจรนะฮะ กว่าจะสร้างครบแล้วกว่าที่พันเอกอนบกวัฒนาท่านจะไปขอสังฆติพระครบได้ทั้งสามสิบรูปใช้เวลาสามสิบปี นะท่านเพิ่งมาสร้างเมื่อปีสองห้าสี่หก นะฮะแล้วก็สร้างประมาณ หนึ่งแสน องค์ นะครับผมพุทธาภิเษกเมื่อปีสี่เจ็ดนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปลักษณ์ของสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมครูนะฮะประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้ว นะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาด้านด้านบนก็มีเทพบุตรนะฮะโปรยดอกไม้เพื่อทำเครื่องสักการะบูชานะแก่สมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมครูนะฮะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเขียนว่าสมเด็จองค์ปฐมนะฮะด้านหลังก็จะเป็น ยันเกราะเพชรนะฮะแล้วก็เขียนว่าวัดท่าซุงสองห้าสี่หกนะครับผม พระพุทธคุณหลักโกดล้านไม่มีประมาณนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนนะฮะเป็นประธานในการพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถวัดท่าซุงนะครับผม สมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านเสด็จมาพุทธาภิเษกให้เองรวมกับสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จพระอุจจบันเป็นที่สุดนะฮะพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นองค์ปิดท้ายนะมาพุทธาภิเษกให้นะครับดังนั้น สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมีรุ่นนี้นะฮะสร้างได้ยากแล้วมวลสารนี่มหาศาล มวลสารก็คือมีสังฆติซึ่งพระสุปฏิปันโนพระอรหันต์ท่านอธิษฐานจิตไว้นะฮะทั้งหมดแล้วขออนุญาตท่านมาทำมาแยกมาปั่นมาปั่นเป็นป่นเป็นผง นะฮะแล้วก็มีมวลสารมวลสารที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสามสิบรูปนี่แหละนะท่านประทานให้มาซึ่งมวลสารเนี่ยท่านพันเอกอนบกวัฒนาท่านบอกว่ามวลสารนี่แบบเกินร้อยแปดนะเกินร้อยแปดมวลสารนี่เยอะมากๆมวลสารเนี่ยเป็นเป็นเกือบพันฮะในวันที่ผสมผสมเป็นส่วนผสมของสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นปรมัตถบารมีรวมผงสังฆติรุ่นนี้นะฮะดังนั้นราราคา แค่ ราคาเบามากๆราคาหลักร้อย ร้อยต้นด้วยนะฮะ ร้อยต้นด้วยนะดังนั้น หมายถึงร้อยต้นนี่คือพ่อพราหมณ์บวกไปแล้วนะ ร้อยต้นนะฮะ บวกนิดหน่อยฮะบวกบวกบวกได้ได้บุญได้กุศลร่วมกันฮะแต่ถ้าหมดจากวัดแล้วก็อาจจะราคาอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ราคาอาจจะขยับไปอีกสักร้อยสองร้อยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากจะบูชา วัดยังไม่หมดเกลี้ยงตอนนี้ยังไม่หมดเกลี้ยงก็ยังราคาแบบเบาๆฮะยังยังร้อยร้อยต้นๆอยู่นะครับผม หายากครับ นะสมเด็จจักรพรรดิยอดธงรุ่นปรมัตถบารมี รวมผงสังฆติพระอรหันต์สามสิบรูป นะครับอธิษฐานจิตโดยพ่อเจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์พัทยาโนและพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุง นะฮะ อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะฮะแล้วก็เต็มอานุภาพของพระนะฮะ ราคาเบาๆนะฮะหลักร้อยสนใจอะไรมาสอบถามได้ครับ เมธแปดแปดสี่เจ็ดตัวเขียนเล็กครับ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมขอบคุณครับ